กระต่ายนะครับ พอดีห้าวอ่ะ พอดีผมห้าวพอดีผมห้าวห้าวทำไมไม่รู้ไปแล้วฟุบวิ่งไปแล้วครับตอนนี้ครับ ฮึบ ฮึบ ฮึบโอ้โห โหโหโหบัตเอ้ย <laughs> เฮ้ยไปไหนไปไหนอ๋อเปต้าอยู่เปต้าอยู่มองไม่เห็น3 2 1ปุ๊บ ว้าธรรมดาที่ไหน แรงชิบหายมึงจะแรงไปไหน เปต้าเปต้าเปต้าเอาว่ะเปต้า เปต้าว่ะเปต้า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 โอ้ยฮึบ ฟาดทีเดียวแม่งโอ้โหแม่งโคตรแรง <laughs> เฮ้ยทำอะไรเพื่อน ทำอะไรเพื่อนทำอะไร โอ้แม่งไม่ได้ไป อันนี้โอ้ยฝ่ายตรงข้ามขอยอมแพ้จบ เห็นอะไรนู่นไหม ช่องรูนช่องรูน เป็นไงภาษาไทยหมดเลยเซิร์ฟ beta นะเนี่ย ยอด อันดับแรกเลยครับตื่นเต้นก็ต้องซื้อ rune ครับ ก่อนที่ตังค์จะหมดแล้วกับอะไรไม่รู้นะครับ critical ก่อนเลยครับมันจะมารีวิวลิงนะครับเจ้าลิงครับ ความเสียหายในคริสตัลโอ้9อันโอ้10อัน โอ้10อัน 20,000ไม่มีตังค์จนขอโทษได้แค่5เองเหรอวะ5อัน 10,000 เลยเหรอวะแม่งซื้อรูนเวล2ใส่ดีกว่าไหม แต่คริสตัลโอ้ยคริสตัลความเร็วโอ้อันไหนเลือกไม่ถูกอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง แต่ความเสียหายคริสตัลอุ้ย10อัน เดี๋ยวผมค่อยเก็บตังค์ซื้อมา ไปแล้วก็ อันนี้ก็คริสตัล ความเร็วการโจมตีความเร็วการเคลื่อนที่ลิงจำเป็นครับ ต่อไปนะครับเป็น skill ความเร็วโอ้นี่ไงแล้ว cooldown กับความเร็ว อะไรดีวะเจาะดีฝ่าเจาะแม่งแรง พลังชีวิตกับเจาะแล้วกัน อันนี้แล้วกัน ตื่นเต้นจัดอะได้เล่นเหรอ นี่พูดที่รอบที่เท่าไหร่แล้ว เฮ้ยกดไม่ติดเอ้ยอ๋อ กูซื้อไป10อันทำไมวะไม่เข้าใจ แม่งช่องรูนมันมีแค่นิดเดียวด้วยว่ะ <laughs> ตื่นเต้นจัด โอเค1ใส่ยิกยิก อ้าวเฮ้ยทำไมไม่เต็ม จิบหายละ ขาดอะไรเอ่ยอันนี้ ซื้อรูนใหม่ครับ จัด รีบจะไปรีวิวลิงให้ดูนะครับ อ้าวเฮ้ยซื้อมา3อันทำไมเรา2อันพอโอ้โหไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ต้องใส่ เราใส่อะไรไปว่าตะกี้เจาะโอเคนะฮะ เอ้ยอีกแล้ว มา ซื้อเกินทุกอันเลยใช่ไหมเนี่ยโอเคนะครับตอนนี้เราก็มีพลังอัตราพลังชีวิตนะครับ81อัตราคริสตัล 5% นะครับเจาะเกาะ22ความเสียหายทางคริสตัล 14% โอ้โหแม่งโคตรแรง โอเคมาลองเล่นเจ้า Wukong ก่อนเข้าไทยนะครับเจ้ามังกี้คิงนะครับไปดูรายละเอียดแป๊บหนึ่ง รายละเอียดตัวนะครับตัวละคร โอ้ภาษา นี่ครับ Wukong ครับ เข้าไทยในวันอังคารนะครับตอนเที่ยงวันนะไม่ใช่เที่ยงคืนนะครับโอเค อัปเดต patch เสร็จก็มาเลยครับเจ้าลิงตัวนี้นะครับมาพร้อม skin ไม่ก็มาเดี่ยวนี่แหละไม่เข้าใจไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไม่แน่ใจครับพูดผิดโอเคนะครับ skill มันก็ดูจากรีวิวจากหลายๆช่องมาแล้วแหละ ตัวนี้เป็นเอ้ยแป๊บนึงนะครับมังกี้นี่ครับดวงดูนี่ครับตรงนี้ครับนี่ เห็นไหมครับว่ามันจะเป็นฮีโร่ประเภท fighter ที่มีความสมดุลนะครับทางการโจมตีเลือดอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็อัตราความเล่นยากก็ ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ใช้ได้เลยอะ ใช้ไม่ได้ก็เล่นไม่ได้ครับ <laughs> มาเล่นกันดีฝ่านะครับสักตัง เราก็มีรับตังฟรีจะ ไปละ Wukong นะผมก็ไม่รู้อยู่ตรงไหนจะเลือกให้ทันนะครับ น่าจะมีคนไทยเล่นบ้างแหละ เอาหายโอ้ย Wukong ไปแล้วอ่ะ ยังไม่ไปอ่ะใครบอก Wukong ไปเดี๋ยวตบปักแตกเลย <laughs> ผมขอฮิวไปดีกว่านะครับเพราะผมยังไม่ชินกับตัวนี้นะครับ ผมขอใช้ฮิวนะครับโอเคมีไฟ2อ่ะ ไป เราจะมาดูกันนะครับผมเซิร์ฟ beta แม่งโคตรใจดีอ่ะบอกเลยเปิดให้เล่นด้วยนี่ skill แรก skill ติดตัวนะครับการทุกครั้งที่มีการใช้ skill นะครับ การโจมตีครั้งต่อไปจะสร้างความเสียหายทางกายภาพ แรงขึ้น แบบไม่ได้รวม damage เดิมนะครับเอ๊ะมันรวม damage เดิม สมมุติ damage มีอยู่ประมาณ100มันก็แรงขึ้น240นะครับบวกพลังกายภาพไปอีก เอ้ยเอาเป็นว่าดีอ่ะ โอ้โหแม่ง เริ่มต้นกันหมดเลยครับแสดงว่าน่าจะเป็นกับบอทหรือไม่ก็อะไรสักอย่างผม ไม่แน่ใจนะครับผมเวล20แล้วเซิร์ฟ beta เขาจะจับคู่ยังไงอันนี้ไม่แน่ใจ ผมขอตัดคลิปไปตอนที่เริ่มเกมเลยแล้วกัน ตอนนี้ ตอนนี้นะครับผมมีความรู้สึกตื่นเต้นนะครับ โคตรตื่นเต้นอ่ะกับตัวที่ไม่เคยเล่นมาก่อนนะว่า skill กับ ไม่เคยรู้มาก่อนอ่ะแบบ เอาดีๆอ่ะ ผมไม่รู้ skill ตัวฝั่งนู้นเลยอ่ะ ที่เห็นก็พอจะมีมองผ่านๆอยู่บ้างอ่ะ อ้าวมีคนไทยด้วยครับ นี่มีคนไทย ว่ามีเพื่อนว่า ใครว่าคนไทยเมื่อกี้ไม่ได้อ่านชื่อเป็นตัวอะไรนะครับอุ้ยแต่ว่าเซิร์ฟมัน ping เยอะมากครับ กระตุกนิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่นิดแล้วครับ FPS ตกไปเหลืออยู่8นะครับแป๊บนึง โอ้ย20แล้ว20แล้ว20แล้วเหมือนเดิมแล้วโอเค skill แรก หายตัว ปึ๊บทิ้งร่างแยกไว้แล้วก็ ตบด้วยพลังคิมีอุ่นเครื่องด้วยว่ะแม่ง แป๊บนึงนะครับ ping มันเยอะเป็นพิเศษเลยนะเนี่ยเอาจริงๆใช้เน็ตอะไรวะเนี่ยเน็ตเครื่องนะครับโอ้เป็นเซิร์ฟนอกนะครับต้องเข้าใจ เอาอาลิโอ้โหนี่ครับปุ๊บทิ้งร่างแยก ปุ๊บแยก ปุ๊บฟึบโอ้โห สถานการณ์เมื่อกี้เกิดขึ้นไวมากครับผมก็ไม่แน่ใจว่าใคร ผมทำอะไรลงไปนะครับ skill fighter ตัวนี้สามารถใช้กับป้อมได้ด้วยนะครับแม่งโคตรจะเซียนโคตรจะโกง อ่ะพิมพ์วอล์กหนีไปเลยแน่รอเข้าไทยมีมันแน่ครับ ขี้เคอะตีแตกกระจายไวโอเลตยังยอมเอาง่ายๆครับไวโอเลต โอ้ตบตบ ตบปุ๊บ ตบโอ้โหไม่หนีโคตรแรง ตบ อุ้ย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 งูงูเหรองูเหรองูเหรอ งูเหรอโอ้โหแม่งเก็บ3ทำไปได้ ว่า สุดยอดสุดยอดสุดยอดลิงแล้วเนี่ยสุดยอดคีต้องบอกอย่างนี้ครับ มานาไม่มีขอเวลานอกขอเวลานอก ปั๊บ แป๊บนึงนะโอ้ยอุ้ยอุ้ยบัสบัสบัส ขอเวลานอกถ้า ping ถ้าเน็ตดีนี่โอเคเลยเนี่ยอยู่ยาวเลยเมื่อกี้แม่ง ulti มาพอดีอ้าวทำไมป้อมเป็นอย่างนั้นล่ะ ไม่มีใครคุมบนนะน่าจะ บัดดีโอ้อาลีแม่งโคตรไวตัวนั้นก็น่าสนใจนะครับโคตรน่าสนใจอะ ไม่มีแต่ตัวที่อยากจะเล่นทั้งนั้นเลยเอ้ยป้อมล่างป้อมล่างป้อมล่าง อาลีวนเวียนอยู่ในตรง คลองนะครับ เฮ้ย เฮ้ยมานาไม่มีโอ้โหเฮ้ยตายเรียบร้อยบัตไม่ได้แดก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแก้ตัวใหม่ได้มานาไม่มีตะกี้ถ้าเกิดท่าสองอะอาลีตายห่าเลยนะเพราะดาบคีมาพอดี เนี่ยท่าสองแม่งเพิ่งมานามันหมดใช้ไม่ได้โอเค ตื่นเต้น ปิงอยู่ที่300โอ้อย่าบอกได้ยืนเฉยกันอ๋อไม่ เรียบร้อยครับเจ้านาคีครับ กระต่ายป่านี่ผมยังไม่เจอเลยนะเขาโหดไหมผมอันนี้ไม่แน่ใจเป็น carry นะครับใครอยากจะรู้ใน carry ตัวต่อไปนะครับนี่ครับ เจ้าตัวนี้ครับ ดูพลังคิ เวล5พลังคิ1,200มันใช่เล่นมาเนี่ย โอ้ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเห็นอะไรไหม ฟับนัดเดียวครับเรียบร้อย <laughs> ไม่ใช่นัดเดียว ฟาดทีเดียว ถึงกับเงิบ วะ ไม่ธรรมดาว่ะ ก่อนเข้าไทยนะครับตอนนี้ไทยเซิร์ฟไทยผมก็คูปองพร้อมแล้วนะครับ rune อันนี้ไม่แน่ใจว่า rune พร้อมเปล่านะครับอันนี้ผมจะเอารองเท้าแท้งมานะครับ โหป้อมตีเจ็บอยู่ skill ใช้กับป้อมได้ก็ใช้ไปให้หมดครับ นี่บอกเลยว่านี่คือการเล่นครั้งแรกนะครับผม ดูถ้าน่าจะมาถึงไม่ได้เจอกับ bot เลยไม่ได้เจอกับ bot เอาง่ายๆคือเจอกับคนเลยนะครับ ไม่ใช่ bot แน่นอน 100% นะครับ ตอนนี้เราก็จะไป เอาเก็บกระต่ายกันดีฝ่านะครับผมไม่รู้ skill กระต่ายนะครับ พอดีห้าวอ่ะ พอดีผมห้าวพอดีผมห้าวห้าวทำไมไม่รู้ไปแล้วฟุบวิ่งไปแล้วครับตอนนี้ครับ ฮึบ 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 ฮึบโอ้โห โหโหโหบัตเอ้ย <laughs> เฮ้ยไปไหนอ๋อเปต้าอยู่มองไม่เห็น3 2 1ปุ๊บ ว้าธรรมดาที่ไหน แรงชิบหาย มึงจะแรงไปไหน เปต้าเปต้าเปต้าเอาว่ะเปต้า เปต้าว่ะเปต้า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 โอ้โอ้โอ้ ฮึบ ฟาดทีเดียวแม่งโอ้โหแม่งโคตรแรง <laughs> เฮ้ยทำอะไรเพื่อน ทำอะไรเพื่อนทำอะไร โอ้แม่งไม่ได้ไป อันนี้โอ้ยฝ่ายตรงข้ามขอยอมแพ้จบ เอาเป็นว่าแม่งขี้กระจาย เซิร์ฟแม่งก็แหลกๆอยู่อะเอ้ยตีทีขี้เด้งแบบ พูดไม่ออกอะ ว้าตาแรกของเซิร์ฟไต้หวันมันก็ MVP เลย สุดยอด โคตรโหดไอ้เหี้ย <laughs> นี่คือการเล่นครั้งแรกนะครับของเจ้า Wukong นะครับก่อนเข้าไทยนะครับบอกเลยแม่งขี้กระจายกว่าไวโอเลตเยอะ <laughs> เวล5ขี้พันแล้วอ่ะบอกไว้ก่อนแม่ง บ้าเปล่าเป็น fighter นะเว้ย เอาเป็นว่าแม่งใครรอเซิร์ฟไทยนะครับบอกเลยว่าคุ้มมากนะครับ คุ้มมากมากเลยนะครับผม เอาเป็นว่าผมขอ ลาเซิร์ฟนอกไปก่อนนะครับผมเอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับกับตัวต่อไปไม่รู้จะเป็นตัวอะไรเหมือนกันนะครับ แล้วอยากให้เล่นตัวอะไรก็แสดงความคิดเห็นมาได้นะครับดูประวัติการเล่นนะครับ นี่นะครับเพิ่งเล่นครั้งแรกนะฮะ <laughs> เอาเป็นว่าเจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายจุ๊บ